ต้องระวังเลยครับสำหรับการสอบปีนี้มีแนวโน้มที่ข้อสอบจะยากขึ้นเพราะตรงนี้ทบน่าจะเห็นว่าดราม่าปีที่แล้วมันรุนแรงเหลือเกินถ้าเด็กสายวิทย์ที่เก่งอยู่แล้วไม่ขยันตามก็เตรียมตัวนะครับที่จะโดนแย่งพื้นที่ในการเข้าคณะทางสายแพทย์ไปเลย ห้องเรียนเซียนจ๋อสรุปข่าวการศึกษาเด็กหกเจ็ดต้องดูข่าวลือที่สำคัญนะครับปีนี้เด็กหกเจ็ดต้องระวังเลยครับสำหรับการสอบปีนี้มีแนวโน้มที่ข้อสอบจะยากขึ้นเพราะว่าติวเตอร์มากมายนะครับกระซิบบอกพี่เซียนจ๋อมาว่าข้อสอบปีนี้มีแนวโน้มยากขึ้นเพราะว่าคะแนนปีที่แล้วเนี่ยมันเฟ้อมากเกินไปดังนั้นน้องๆก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับข้อสอบที่ยากขึ้นข่าวร้ายต่อมานะครับสำหรับน้องๆสายวิทย์ที่จะสอบเข้าแพทย์คู่แข่งเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับเพราะว่าเด็กสายศิลป์นะครับสามารถสอบเข้าคณะของกสพทได้ทั้งหมดแล้วนะครับเด็กสายศิลป์ถ้าขยันก็สามารถชนะเด็กสายวิทย์ได้เช่นกันถ้าเด็กสายวิทย์ที่เก่งอยู่แล้วไม่ขยันตามก็เตรียมตัวนะครับที่จะโดนแย่งพื้นที่ในการเข้าคณะทางสายแพทย์ไปเลยมาที่ข่าวดีกันบ้างนะครับทปอได้เพิ่มโอกาสให้สถาบันและคณะต่างๆนะครับเพิ่มข้อมูลสำคัญได้ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้แต่ละที่นะครับเขาเพิ่มข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคะแนนขั้นต่ำของปีหกเจ็ดที่เขาคาดการณ์กันไว้ตรงนี้สำคัญน้องๆสามารถเอามาใช้อ้างอิงกันได้นะครับตรงนี้ก็ไปดูกันได้เลยในรายละเอียดของแต่ละคณะที่เขาเพิ่มข้อมูลสำคัญตรงนี้เข้าไปอีกหนึ่งข่าวดีในปีนี้นะครับการสอบแบบ computer base หรือว่าการสอบผ่านคอมพิวเตอร์เขาได้เพิ่มอีกสามวิชาเข้าไปนั่นก็คือ A-level Math หนึ่ง วิทยาศาสตร์ประยุกต์ a-level แล้วก็ภาษาต่างประเทศของ a-level เช่นกันตรงนี้น้องๆก็มีโอกาสที่จะสอบในคอมพิวเตอร์เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับข่าวต่อเนื่องจากเมื่อกี้อีกหนึ่งข่าวดีนะครับก็คือนอกจากเขาจะเพิ่มข้อสอบแล้วเขายังเพิ่มที่นั่งในการสอบ computer base อีกจาก สามพัน ที่นั่งเป็นอย่างน้อย เจ็ดพัน ที่นั่งถึง หมื่น ในปีนี้นะครับคืออย่างน้อยนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมากกว่านี้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีแต่ก็อาจจะต้องมีการแย่งชิงเพราะที่นั่งมีจำกัดอยู่ดีนั่นเองนะครับอีกหนึ่งข่าวดีปีนี้เด็กหกเจ็ดยิ้มแน่นอนเพราะว่าในปีนี้ค่าสมัครสอบ tcas ทั้งหมดลดลงเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทลดลงมาตั้งหกสิบ บาทจากปีที่แล้วนะครับเพราะตรงนี้ทบน่าจะเห็นว่าดราม่าปีที่แล้วมันรุนแรงเหลือเกินต่อมาข่าวร้ายเอ๊ะหรือว่ามันเป็นข่าวดีนะก็คือปีนี้เพิ่มจำนวนข้อสอบในบางรายวิชายกตัวอย่างเช่น tpat สี่ ที่เพิ่มขึ้นมาจากสี่สิบข้อเป็นแปดสิบข้อแต่เขาก็มีเงื่อนไขว่าเขาไม่มีข้อสอบ part การวาดรูปแล้วซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักด้วยตัวน้องเองนะครับว่ามันเป็นข้อดีหรือไม่ดีสำหรับข่าวลือและอัปเดตปีหกเจ็ดปีนี้พี่ก็คัดมาแบบเน้นๆเพื่อเด็กหกเจ็ดโดยเฉพาะดังนั้นถ้าน้องๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปด้วยให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ